ก้อยรัชวิน อวดโมเมนต์น่ารัก น้องทะเล เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยค่ะสำหรับครอบครัวของนักร้องหนุ่มตูม บอดี้สแลม และภรรยาสาวอย่างก้อยรัชวิน เพราะความน่ารักอบอุ่นมากๆ และมีโมเมนต์ความน่ารักออกมาให้ติดตามกันตลอดเลย ซึ่งก่อนหน้านี้ ก็ได้ต้อนรับสมาชิกใหม่อย่างน้องทะเล ทำเอาคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงของเราออกมาอวดภาพและโมเมนต์ความน่ารักของน้องทะเล ให้ติดตามกันทุกวันเลยล่ะค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ออกมาเผยโมเมนต์ความน่าเอ็นดู ของน้องทะเล ตื่นมายิ้มหวานแบบยิ้มมุมปากให้คุณแม่ก่อนจะหลับต่อ งานนี้คุณแม่ก็ออกมาเผยคลิปสั้นๆช่วงเวลานั้นพร้อมกับข้อความว่า ผมตื่นมาส่งยิ้มให้แม่แล้วนอนต่อครับ น้องทะเลครบ 10 วันแล้ว